สบายดีเพุทุกคนมานี่กะซิมาแปลงพระลรวมอีกหน่อยหนึ่งเป็นพระลรวมขนาดสาวนิ้วหน่ยค่อนข้างใจใหญ่อาการไฟบกเขา้าเพิดปุ่มใดกับบกเขา้าบ่ป,ปินเลย คิดว่าสีไข่ด้านหน้ามาเบิ่งก่อนใขรมาด้านหน้าแล้วก็ลองเอามือปิ้นใบพัดเบิงกค่ะผมสึกว,ว่ามันฝืดฝืดแห้งได้ทันผู้ชมฝืดแห้งอยู่ลีอันนี้น่าจะเม็นสาเหตุที่เห็นให้อาการไฟบกเขา่ามันฝืดแล้วก็เห็นให้เทอร์โมฟิลมันห้อนแล้วก็ขาด คอ่คอยคืดว่าเทอร์โมฟิลมันคือสีขาดแล้วแหะเพราะว่าตอนที่ค่อยเปิดมันบม,มีเสียงสัน่นถ้าหากว่ามันมีไฟเข่าอยู่มันจะมีเสียงสัน่นเป็นอืดอืดแต่ว่านี่มิดมิดเบองแเกนก็นกนแข่งบุป,ปินเลยแกนพรล่มกับแข่งเลย ที่ไข่มาเบิงว่าสาเหตุมันย่อนบูดมันตึงบห,หรือว่ามันเป็นจังใด,ดแข็งเลยปิ้นบดไ,ได้แต่ค่อยก็สงสัยว่าแม่น โมฟิวมันคือสิขาดละ่ะเพราะว่าพารวมรุ่นแนวนี้มันจะมีฟิวแต่ว่าสาเหตุที่มันขาดกับคือซซเมนมันฝืดนี่แหละมันฝืดเจ้าของครื่องพ่นก็ยังเปิดอยู่มันก็เลยเห็นให้อุณหภูมิมันห้อนสะสมเกินแล้วมันก็เลยขาดเป็นบอบิยจังใดกับโบปิน ด้านหลังมันจะมีน็อตอันหนึง่งแล้วก็มีด้านเทิงอันหนึ่งอันน็อตด,ด้านเทิองออกก่อนแล้วก็น็อตด,ด้านหลังน็อตจับฝาหลังค,ค่อยกขึ้นว่าสิมาวัดเบรงสายไฟให้เบิงว่ามันขาดเส้นใด เมื่อกี้นี่คอยไวยแมนเธอมีเทอร์โมฟิลมันขาดเพราะว่าไปมันบวเข้าแต่ค่อยกะสงสัยซื้อแล้วค่อยกะสีมะข่ายเบ่งแลวกัสีไซเมตเตอร์แทกเบ่งว่ามันขาดอหลีบอเทอร์โมฟิลมันจะต่ออยู่กับเส้นสีแดงเส้นสีแดงที่ว่าเลี้ขึ้นไปหามได ขึ้นไปหาคนลวดมันเป็นสายคอมมอนเป็นวงจรเป็นเส้นวงจรรวม oh, please, please, please. ที่ไซมิตเตอร์แทกเบิงบิสไซโอมเอาจาักประมาณร้อยโอมก็ได้ วัดเบิ้งขาของวัดเบิ้งอยู่ที่ปุ่มกดปุ่มกดเลขหนึ่งสองสามันแหละบกขาดวันนี้สิมาวัดเบึ้งอยู่ที่ใสใสรวมใสรวมนี่มันจะขึ้นไปหาคนรวดแล้วมันก็มันก็จะกลับมาทีบนปุ่มกดนี่แต่ว่าคอยจะ พอดเอาตีนมันออกก่อนพอมันสูงพอดบ่มีบอลวางมิเตอร์เสี่ยวมันวางแนบกลมลงกับพืน้นเพราะว่าจะได้วางอันมิเตอร์ได้ไแล้วค่อยกัดบบัดเบิงสังเกตว่าเส้นสีแดงมันบอตอกับบอตอกับอนาเลขได้เลยเพราะว่ามันขาดละ ไฟกระเสียอัดฝาไวคือเก่าเพราะว่าขั้นบวอัดฝานี่เวลาเขาเน่งเน่งไปเน่งม้าสายไฟมันจะขาดมันจิตตื้มเวียกให้อีกจะต้องได้มาต่อสายไฟอีกใหม่ก็เลยว่าอัดไว้เพื่อให้มันทับประกันบม่ให้สายไฟขาดหันรดไว้ก่อน หันเอาหันเอาคันที่ประจับกับเฟืองทายออกก่อนค่อยๆหันแล้วก็หันเอาคาปาซิเตอร์ออกให้มันแยกจากกัน จากนั้นก็หันเอาเฟืองรายออกเฟืองรายพัดลมให้มันอวยไปอวยมาละ่ะหรือว่าช่ว่าเฟืองอวยกับว่าแมนเฟืองรายสูตรนี้มันสูตรเฟืองรายมันจะจับนอดสามอันเห็นรอยง,งามอยู่เลย ต่ว่าก่อนที่จะมั่งมอเตอร์ค่อยกามั่งใดพัดลมค่อยกามายอฟเฟิร์มาหมายไว้ก่อนหมายไว้ในกรณีเมื่อเวลาเขาประกอบคืนเขาจะประกอบตามมันเฟิี่เ่แถาหมายฮั่นจะได้บ่งงตอนเวลาที่เขาประกอบถึงค่อยสิแปลงพัดลมอยู่ยุ่ประจําแปลงอยู่เรื่อยๆแต่ว่าถ้าค่อยบหมาย่อยกัง,งงขคือกันได มันก็ใช้เวลาในการจับปีนไปปีนมาอั่นละแต่ว่าถ้าหากว่าเอาออเฟิเอาอันใดหนึ่งมาใหม่เป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าบอนนี้บนเก่ามันเนาะเวลาเขาประกอบมันกก็ง่ายเขาก็จือบอนบอนที่เขาหมา่หลังจากนั้นถ้ากัดใส่มือค่อ,อยๆดันออกมาจาก,การที่ค่อยใส่มือดันเอา ฝาหลังออกมานี่มันนะมันออกในแบบง่ายๆเลยไดยอันนี้มันฟิลฟิลเทอร์โมฟิล,ฟล,ฟลที่คอยสงสัยว่ามันขาดร้อยสามสิบองศาอันนี้มันตัวใหม่ร้อยห้าสิบองศา สองแอมคือกันแต่ว่าคาเก่ามันแมนน่ะนะร้อยสามสิบองศาดีเท่กันมันหาคาเก่ามันมาใส่แต่ว่า่อยร้องหาบังละคาเก่ามันบม่มีหาบ่าได้ถ้าผู้ใดหาได้ก็บ,บอกนีร้อยสามสิบองศาเด้อแต่เท่าที่่อยหาได้มันได้แต่ร้อยห้าสิบองศา หลังจากตาออกมาแล้วค่อยกะสีมาปอกใส่ไฟที่เป็นสนวนออกแล้วกัสีแทกเบิ้งว่ามันขาดแทาบ่สาเหตุที่มันขาดกับย้อนว่าอุณหภูมิมันเกินใดมันห้อนมันเกินแล้วมันก็เพื่อป้องกันบ่ให้คนลวดไม่สีแทกเบิง่ง เพ่ขึ้นเห็นบ่ค่อยบิดใสาร้อย100โอมแล้วได้หันเอาตัวไม่มาแทกให้เบิ่งอันนี้ตัวไหม่เห็นบ่แทกปุ๊บขึ้นปับ๊บตัวที่มันยังดีอยู่ไม่ค่อยกับเสียวตัวไม่มาต่อใส่ต่อใส่ตามนี้เลย ปอกสายไฟซะก่อนแล้วค่อยกับต่อจอดใส่ยหิมห้อยเ็นบอดจัดสายไฟเหิมห้อยยังเหลือบอนิบาลตัดหลังจากใส่เข้าไปบนเก่ามาแล้วกระซอกสายหัดมาหัดไว้ แรงพัดลมจะต้องมีสายหัดต้องไปซื้อมาเมี่นเลยสายหัดเพื่อว่าเขาจะได้จัดสายไฟให้มันเป็นระเบียบเพียมห้อยถ้าสายไฟมันบ่เป็นระเบียบเพียมห้อยมันก็จะมันก็จะพาให้เกิดอาการสอดได้เพราะว่าโค้งของพัดลมมันจะเป็นโลหะ ่อยหัดสองเนอันเก่ามันหัดเซนเดียวแต่ว่าค่อยยังให้มันหับประกันก็เลยว่าหัดสองเซนวันนี้ค่อยสิมาวัดเบิงวัดเบิงอยู่ที่สวิกปิดเปิด เซ็นสีแดงมันต่อแล้วบ่ตอนข้อไขวัดเบิงเมื่อกี้นี่มันมันขาดอยู่ที่เส้นสีแดงเอาสายมิเตอร์เส้นหนึ่งเสียบใส่บนเส้นสีแดงเลย แล้วก็วันเบงิงยูทีสาไฟยูทีเป็นเลข 1, นึ่ 3. ขึ้นบุดทุกเลขแสดงว่าบวกขาดจากเลขแล้วก็เส้นสีแดงกระตอแล้วแล้วก็อัดไว้คือเก้าอัดไว้เพื่อบให้สายไฟมันเด่งมันจะคอยบวกขาด แต่ถึงแม้ว่าเส้นสีแดงจะต่อกับบได้ใหม่เขาว่ามันจะดีอะไรได้เนี่ยเขาก็ต้องได้มาม้างบูทออกเพื่อจะได้อนามัยหรือว่าถ้าหากว่าบูทมันมันขับหรือว่ามันตึงเขาก็ต้องได้เปลี่ยนตัวใหม่แต่ว่าตอนนี้มันค่อยสมกออกมาเบิ่งก่อนสังเกตบางมันมีห้อยเหนียวๆติดคือซีเมนต์คาบสลกที่ว่ามันแห้ง น่าจะมนสาเหตุที่ให้มันเฟืดมันบูบินแล้วก็เป็นเหตุเทตุให้ฟิวขาดไปหาซอกแนวมห้องกันห้องเพื่อว่าจะได้ขอเอาเรื่อยได้ลกใบพัดลมออกได้แล้วก็ค้อนตีมาเคาะ ถ้าไคมีอันอื่นมาคอก็ได้แต่ว่าคอยใส่ค้นตีมันคาะง่ายดีแล้วก็ซอกเล็กมาทรงทรงเดือยให้มันออกถ้าไคยบ่มีเล็กคือคอยกะซอกออาเล็กตะปูกก็ได้ ซเกอาอกล็ตะปูแล้วเขาก็มาตัดปลายเหลี่ยมมันออกแล้วมันก็สามารถเอามาเป็นอันนวทรงได้แล้วก็ค่อยๆทอ,อดเอาสุดสเติเตอร์ออกซอกบนวางก่อน เบิ้งแล้วมันติดเกนโรเตอร์มีบอลหะมันติดเกนเกนกระบูทดอยู่ที่ด้านหน้ามันติดดึงบอออกจึงต้องได้ซอกค้อนตีมาเคาะก็ต้องได้ใส่แหงเนี่ยได้เนี่ย กระสีออกได้ยังบอ,อกูุ๊บกระสีออก, <c oughs> ออกข้อจุนเอาเท้าวาจังออกได้เมื่อเบิงว่ามันติดจังไดกระดักกระเดียะมันมีหอยเปือ้อนค่อยสังเกตเบิงว่า แกนพัดลมมันไ่ได้บ่ได้ลุยแต่ว่ามันมีหอยของสแล็กแล้วก็ขี้ฟูนมันเข้าไปปนกันแล้วมันติดมันตึงฉะนั้นแล้วการที่เขาเปลี่ยนฟิวพัดลมกับบได้หมายของว่ามันสิได้เลยเขาต้องได้มาอนามัยแกนมันก่อนผู้คอแห้งลายโรเตอร์กับแกนมันก็เลยหยับ ขอให้มันเข่าบนเก่าย้ำออกเป็นลายเติบขอให้มันย้ำมาอยู่บนเก่าได้ละ ก็ซีเซตอนามัยเกลีนมันเส้นไส้ทินเนอร์เดอนอนามัยถ้าไผาบ่มีกา้ํำลากก็ได้แต่ว่าดีที่สุดมันไส้ทินเนอร์เพราะว่าทินเนอร์มันจะซอยกัดขี้เมี่ยงเป็นบอเซตปุ๊บใส่ขึ้นมาเลยใส่ทันทีเลยรูปเบิงกับบ่มีหอยหอยว่ายแต่ว่าเบิงด้วยตาเบิง้งคือมันว่ายแต่ว่ามันกับบวว่าย มันยังได้อยู่ไมล้วคอยกระซิยเอาแก่นพัรมมาหั่นเซกับสว่านเพื่อที่จะพดัดคิเมียงออกบางกินนี้มันขอยยากย้ยอนวามติดคิเมียง ถ้าหากว่าบบพัดคิมเมียงเวลาประกอบมันกับสตติคิมเมียงอีกคือเกาใส่ยากใส่บ่กเขา่าขีมเมียงบนนี้แหละใส่กระดาษทรายพัดแต่ว่าผู้ใดสิพัดคือคอยก่คคอยกับ่บสงวนเลยเก็เดเ้ยเฮ็ดแบบนี้สบายบุเสียเวลาบไก่หนึ่งนาทีก็ได้ละ ทำห้องไวคิมเมียงออกเบินเลยรูปเบิองมืนมืนสลุยเลยบันนี้แล้วก็เซตเติมนดอหนึง่งบันนี้กามาอนามัยบูทบูทนี่แห้งเปื้อนลาย มันมีค่าบผีฟุนแล้วก็คราบน้ำมันแห้งเบียี่มันซื้อก่อนกระส้กระดาษทิชชู่เอาอันเดียวแต่ว่าค่อยดึงมาหลายอันพอดเอาอันเดียวก็พอละ จุ่มส่น้ำทินเนอร์แล้วก็เอาไปเซ็ดมันจังออกดีถ้าหากว่าผู้ใดบ่มีทินเนอร์ก็เอากระดาษที่สู้เซ็ดละลากก็ได้กระดาษที่สู้เซ็ดละลากก็ออกขึ้นกัน บุด้านหลังกับอนามัยคือกันทินเนอร์กับเบิดละจนว่าได้ยางแก้วสีได้ไปิดซื้อใหม่ละอันนี้มันบุหลังหลังจากอนามัยบุลด้ะกหลหยอดน้ำมันหนอยหนึ่งเป็นน้ำมันของสำหรับหยอด ได้พัดลมโดยเฉพาะแต่ถ้าไผบ่มีกะเอาน้ำมันลื่นลดกะได้แต่ว่าเป็นลื่นใหม่ได้ลีนเก่าบ่ได้เพราะว่าลีนเก่า่คยเคยลองละได้คราวเดียวแล้วมันก็ฟืดคือเก่าถ้าห้างว่าเป็นลีนใหม่มันกะโดนแน่แต่ว่าที่คอยใ้่ยูน่แมนน้ำมันสำหรับหยอดพัดลมโดยเฉพาะกะสั่งซื้อมานำออนไลน์ขอขายย่นำออนไลน์บางหลาย ยุที่เกียรมันกระทาไม่ต้องทาหลายทาน้อยเดียวทาเพราอให้มันมืนเสื้อเกียรหน้าแกียหลังกับทาเบิดอัดปองน้ำมันไว้ก่อนมันจีความจะได้วความรายงานเข้า จากนั้นกับประกอบก็แล้วเนี่ยใส่เข้าไปปรับเห็นบ่เข้าง่ายๆเลยตอนนอ,อกต้องได้ค้อนตีเคาะแต่ตอนใส่นี่ใส่สบายวางปรับวางปุ๊บก็บเข้าปรับตอนมากอ่ะโอ้มันมีขี้เมียงมันติดมันตึงเดนาะจนได้เอาค้อนตีฟาดเอาแท้าว่าแต่หลังจากน้ำไม้เหี่ยมห้อยมันจะมอนเข้าง่าย วันนี้กาประกอบสเตเตอร์เข้าสังเกตห้อยใหม่มันมันต้องเคืองกันเพราะว่าตอนค่อยสีมางออกค่อยหมายไว้ค่อยเฟิร์สหมายไว้เป็นสีแดง แล้วก็ฝาหลังมางาใส่ฝาหลังก็มีห้อยมากสีแดงกันบ่คอยเป็นคนมากตอนค่อยมากงคอยม่คคอยหมายไว้ขั้นบ่ใหมายนี้มันจะยากเวลาเขาประกอบเห็นบ่ให้บอลหมายเคืองกันลองบิดเบิงงกับมอนละกระไซก้นตีคอน้ำแน คัน้าฮูซึ้ว่ามันสีฟืดๆแล้วว่าติดๆกับบโมนดีกัเอาคนตีคะเพราะว่าคนตีคอแล้วมันก็จะไม่เพราะว่าตอนที่ว่าเฮาประกอบมันจะตึงเดแล้วเฮ้ากับหันนอดเข้าไปหลังจากหันนอดแต่นอดเข้าไปแล้วมันก็จะตึงอีกจะได้ใส่คนตีคออีกคอจนกล่วมันสิมอน บางกรนีนี่ตึงจนว่าบิดบ่ได้เลยบูปินเลยแต่ว่าตัวนี้ยังปินอยู่ได้เน้นบ่าหันเข้าไปแล้วมันตึงใส่น็อตให้มันครบก่อนหลังจากใส่น็อตครบแล้วหันแต่นอ็อตแต่น็อตเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เสียวค้อนตีมาเคาะ บ่ต้องคอยแหงคอค่อยคอยคอยแหงมันสิแตกคอค่อยคอยคอยให้มันทัวบ่าต้องคอบนเก่าคอยย่ายไปย่ายมาคอเพื่อให้มันไม้โตเพราะว่ามันตึงเด พยายามเคาะขาอ,อไปน้อยนึงแล้วก็ลเองออมือบิดเบิงง่ามันมอนดีบออันนี้คอยเคาะอยากเอาโดนเนเพอวามสังเกตว่ามันตึงอยากอยากไหลล่องออมือบิดเบิง่งได้มอนละ ยอดน้ำมันตืมเนี่ยสิยอดทั้งสองเบื้องเลยบ่ต้องใส่หลยใส่เบื้องละย,ยอดใส่ด้านหลังยอดหนึ่งแล้วก็ด้านหน้ายอดหนึ่งถ้าใส่หลายมันก็สิเปื้อนใสล่ละกรหมุนเบื้องมันมอนระเกาใส่หลายเกินไปก็บ,บ่มีประโยชน์อย่างมันเปื้อนละละ่ะ ใส่เพียงแต่ยอดเดียวเท่านั้นก็พอละใส่ยอดเดียวพอแล้วก็หมูลเบงหมุนเบงผู้ซกว่ายังฝืดกับคนตีมะคอเติม มอนดีอลไได้นี่ได้ต้อไปกัสิประกอบล่ะใส่เดืยอยล็อกใบพลมก่อนโมเลย ได้มันเคืงเเเเองกัน,นแล้วก็ประกอบกวันใาย ประกอบเฟืองทรายห่มห้อยละวันนี้สิมาล้องเปิดเบ่งว่ามันมันปีนบ่มันทรายบา่ปีนละแล้วมันกระทรายไปทรายมาละพระสลาวเขาก็ิส่าอวยไปอวยมาละพระสลาวทรายกับแม่นี่นกันเถอะเนาะ ตอนนี้ก็ประกอบเหียมห้อยแล้วก็เปิดลองเบิงว่ามันปินบ่แล้วอะไรได้นี่ได้จากเที่ยวมาทั้งเปิดไฟบกเข้าแล้วก็ใบพัดล้มกับโบปินวันนี้ปินเฮียมห้อย